สำหรับวันนี้อาจจะแปลกนิดหนึ่งนะคะจอยไม่ได้มาเล่าเรื่องสินค้าอะไรให้ฟัง ถ้าจอยต้องเล่าเรื่องสินค้าของตัวเองให้ฟังแล้วก็คงใช้เวลามากถึงสองปี ฟังไม่ผิดหรอกมันก็นานแบบนั้นแหละ แต่คุณคงไม่ได้สนใจหรอกว่าสินค้าน่ะมีอะไรบ้าง เพราะมันไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญอะไร ที่น่าสนใจมากกว่าคือ เราจะสามารถทำเงินจากสิ่งนี้ได้ยังไงต่างหาก จริงๆในยุคปัจจุบันเนี่ยคงไม่เคยมีใครไม่เคยได้ยินคำว่า affiliate หรือว่า dropship มาก่อน มันก็คือการทำการตลาดโดยนำสินค้าของคนอื่นมาขาย เพื่อให้ได้รับค่าคอมมิชชั่น แต่การเป็นเจ้าของสินค้าหรือเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าน่าจะรวยกว่านะสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วคิดว่าเรากำลังจะชวนคุณลงทุนหรือว่าระดมทุนในการทำอะไรบางอย่าง บอกเลยคุณคิดผิด คุณจะไม่ได้ยินประโยคทำนองที่ว่าถ้าคุณลงเงินเท่านี้จะได้ตอบแทนไปเท่านี้ หรืออารมณ์แบบเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อ และจะไม่ได้ยินเหมือนกันว่าให้เปิดบิลเท่านี้เท่านี้เพื่อที่จะได้รับสิทธิ์ไปท่องเที่ยวต่างประเทศ หรือสิทธิ์ในการโปรโมทอะไรเป็นพิเศษ คุณแค่ต้องเข้าใจว่าการตลาดยุคใหม่ไม่จำเป็นต้องใช้เงินลงทุน แต่เราก็ไม่ได้บอกนะว่าอยู่เฉยๆแล้วจะได้เงินน่ะ ถ้าไปเจออะไรแบบนั้นให้สงสัยไว้เลยว่าโดนหลอกเปลี่ยนที่เยอะก็เวียนหัว เอาเป็นว่าถ้าอยากจะทำธุรกิจอะไรสักอย่าง คุณจะต้องศึกษาอย่างถ่องแท้ก่อนนะคะ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้ามันไม่ถูกจริต เราไม่สามารถทำได้ เรารู้สึกว่ามันยากเกินไป เรารู้สึกว่า เอ๊ะ มันไม่น่าจะใช่เรา ก็อย่าไปทำ ถ้าคุณตอบคำถาม ห้า ข้อนี้ได้ เชิญคุณไปต่อ ข้อหนึ่ง คุณคิดว่าการตลาดออนไลน์และธุรกิจแพลตฟอร์มกำลังมาแรงและจะอยู่ไปอีกนานๆในเทรนด์ ข้อสอง ธุรกิจที่ดีในภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีแบบนี้ก็คือธุรกิจที่ไม่ต้องการการลงทุนไม่มีความเสี่ยง ไม่มีเงื่อนไขอะไรพิเศษ ไม่มีข้อผูกมัดอะไรให้หนักใจทำไม่ได้คือไม่เสียอะไร ข้อสาม สินค้าที่ดีที่อยู่ได้ขายได้ในทุกยุคทุกสมัยก็คือสินค้าประเภทอุปโภคบริโภคที่มีความจำเป็นในชีวิตประจำวัน และที่สำคัญคือผู้บริโภคสามารถซื้อได้ตลอดเวลาเพราะว่ามันราคาไม่ได้สูงอะไร ข้อสี่ หุ้นส่วนในอุดมคติของคุณก็คือหุ้นส่วนที่ยังไงก็ไม่ล้มเลิกในการทำธุรกิจและคุณสามารถเชื่อใจได้ว่ายังไงซะธุรกิจของคุณก็จะเติบโตมั่นคงถ้าคุณยังทำธุรกิจกับคนคนนี้อยู่ ข้อห้า คุณกำลังมองหาธุรกิจที่สามารถทำได้จริง สามารถที่จะสร้างรายได้อย่างมั่นคง แต่ไม่ได้ยากเกินไปที่จะเริ่มต้น ถ้าคุณตอบใช่ทั้งหมดหรืออย่างน้อยก็สามข้อขึ้นไป ถ้าคุณสนใจที่จะลองศึกษาข้อมูลของธุรกิจนี้ดู ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ จอยรับรองได้ค่ะว่าเราจะให้ข้อมูลอย่างครบถ้วนโดยที่คุณไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรใดๆทั้งสิ้น หรือทักมาพูดคุยกันในกล่องข้อความก็ได้นะคะสิ่งสำคัญที่เราอยากจะให้คุณจำให้ได้ก็คือ จอยกำลังชวนคุณมาได้ตังค์ไม่ใช่เสียตังค์และอย่าตกเป็นเครื่องมือของใครง่ายๆนะคะ อย่าตัดสินใจอะไรจนกว่าคุณจะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและครบถ้วน โอเคนะคะ